มน้องพุทธบริษัท ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ทุกท่านในวันนี้ เป็นวันธรรมสวนะวันพระอุโบสถ เป็นวันที่เรากำหนดองค์การ อุโบสถ กำหนด องค์แปดประการ แล้วก็ปฏิบัติกรรมบถสิบ โดยกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามครบ กำหนดกรรมฐาน เป็นยอดสูงสุดในบวรพระพุทธศาสนาแล้ว คำว่าวันธรรมสวนะนี้เนี่ย เป็นวันที่รวมกันเพื่อแสวงหาพระ ให้พบพระทางจิตใจของท่าน ใจท่านจะประเสริฐ ใจท่านจะงาม ใจท่านจะดีใจท่านจะได้มีปัญญา ท่านจะรอบรู้กองการสังขาร ท่านจะได้อ่านตัวออกจะได้บอกตัวได้จะจะใช้ตัวเป็น เราจะได้เห็นตัวตาย เราจะได้คลายทิฏฐิเราจะได้ดำริชอบ เราจะได้ประกอบกุศลได้ผลอนันต์เป็นหลักฐานสำคัญในวันธรรมสวนะนี้ ขึ้นแปดข้ามเดือนหก จะลบอีกหนึ่งสัปดาห์ก็จะถึงวันวิสาขบูชาแล้ว ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ท่านใคร่ทำสัมมาปฏิบัติแสวงหาพระ อย่างพระภิกษุสามเณรท่านบวชมานานก็จริง แต่ก็ไม่ทราบว่าพระองค์พระคุณเจ้าองค์ใดพบพระหรือยัง พระอันนี้ไม่ใช่ผ้าเหลืองนุ่งเหลืองห่มเหลือง หมายถึงว่าจิตใจประเสริฐแล้วหรือยัง ถ้าพบพระมาใดใจประเสริฐเมื่อนั้น จิตใจก็ล้ำเลิศประเสริฐทุกประการจิตใจก็เย็นเยือก แปลว่าศีลสมาธิปัญญา เป็นพระ ใจก็ลดละ เลิกหลุด วิมุตติได้ ถึงจะพบพระ เรามาร่วมกันศาลาสู่ธรรมภาวนาในวันนี้เนี่ย วันพระ จุดมุ่งหมายของเรามาแสวงหาพระประจำกายประจำใจ แสวงหาพระให้จิตใจเราประเสริฐ มีพระอยู่ในบ้านอยู่ในเมืองอยู่ในจิตใจของท่าน ท่านจะประเสริฐที่สุด ตัวท่านก็จะล้ำเลิศทำอะไรก็แสดงออกซึ่งปัญญา ท่านจะรอบรู้เหตุผลที่ดีงามของท่าน มาใส่ตนคือพระ ถ้าผู้ใดยังแสวงหาพระไม่พบ จะพบแต่ความเลอะละสกปรกและใจก็เศร้าหมองตลอดไป ไม่มีพระประจำจิตประจำใจการเจริญพระกรรมฐานต้องการพบพระ ต้องการเอาพระมาจำประจำกายประจำจิตประจำใจ ต้องการให้มีความสุข เจริญรุ่งเรืองในชีวิตของท่าน พระนี่แปลว่าใจประเสริฐ พระแปลว่าใจเยือกเย็น พระแปลว่าไม่บาป มีแต่บุญ มีแต่คุณและประโยชน์ไม่มีโทษต่อไป ถึงจะเรียกว่าพระ แต่เราเข้าใจผิดคิดว่าคือพระในวัดอัมพวัน มาหาพระวัดอัมพวันซะหน่อย และท่านจะได้อะไรจากพระวัดอัมพวันบ้าง ถ้าท่านไม่ปฏิบัติธรรมท่านจะไม่พบพระอันแท้จริง จะพบพระปลอม นุ่งเหลืองห่มเหลืองโกนหนวดตัดเล็บเท่านั้นหรือ ก็หาไม่ใช่เป็นพระของเรา พระของเราต้องอยู่กับเราติดตัวไปติดตัวมา ท่านนั่นแหละท่านนั่งกรรมฐานเจริญกุศลภาวนาท่านจะพบพระอยู่ในตัวท่าน ถึงจะถูกต้อง ไม่จำต้องกล่าวไปหาพระในถ้ำในเหว ไปหาพระชื่อเสียงโด่งดัง แต่พระประจำบ้านไม่มีเลยพระประจำใจก็หมดไป พ่อพระแม่พระอยู่ในบ้านก็ ไม่เอาใจใส่ คือพ่อพระแม่พระคือพ่อแม่ของเรา ลืมต้นผลผลปลาย ลืมทั้งจิตลืมทั้งใจ ลืมทั้งขาดสติขาดปัญญา ท่านจะไปพบพระวัดไหนดี ท่านทั้งหลายเอ๋ย เอาพระวัดไหนถึงจะดีล่ะ อาตมาขอตีความหมายในนั่งกรรมฐานในวันนี้ พระของเรา อยู่ที่จิตประจำใจ ประจำเหตุประจำผล ประจำให้เรามีปัญญาทำอะไรก็เยือกเย็นทำอะไรก็เห็นตัวปลา น้ำใสด้วยเมตตา ไหลไม่ขาดสายสวาดขาดได้อย่างไรคือเมตตา มันจะมีแต่เมตตามีพระประจำใจ มีแต่เมตตาปราณีซึ่งกันและกัน มีแต่ความปรารถนาดีมีแต่ความสงสารซึ่งกันและกัน มีแต่แสดงความยินดีต่อกันผู้สร้างความดีนั้น มีแต่ความวางเฉยในเรื่องกิเลสนานาประการอย่าไปเอากิเลสมาใส่ใจอุเบกขาภาวนา ถึงจะถูกต้อง ไม่ใช่ใครทำดีทำชั่วก็เฉย ไม่ใช่ อุเบกขาอย่างนั้นไม่ถูกต้องอุเบกขาคือหมายความว่าเฉย ไม่ลบกับข้าศึก ข้าศึกก็คือกิเลส เราไม่ไปลบลาฆ่าฟันกับใครแล้ว เราไม่ต้องการจะหาเรื่อง มันจะเปลืองเวลาอีกต่อไป วันนี้จะชี้แจงให้ท่านเข้าใจเด่นชัด ในเรื่องเจริญกรรมฐานได้อะไร เจริญกรรมฐานจะพบพระตรงไหน และกรรมฐานนี่จะแก้กรรมได้ไหม กรรมฐานนี่จะไปหาเวรหากรรมอีกต่อไหม หมดเวรหมดกรรมแน่ถ้าเจริญกรรมฐานได้จริง อาจจะหมดเวรหมดกรรมที่ทำไว้กุศลธรรมาอกุศลธรรมา ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำดีเป็นกุศลทำไม่ดีเป็นอกุศลกรรม เราก็ไม่ต่อเวรต่อกรรมอีกต่อไปแล้วเราพบพระแท้แล้ว พระแท้พระจริงทุกสิ่งอยู่ในใจ ถ้าไม่มีอยู่ทุกสิ่งอยู่ในใจท่านจะไปพบพระปลอม ไปเจอแพะมากมาย น่าเสียดาย พระแท้พระจริงทุกสิ่งอยู่ในใจถึงจะถูกต้อง ไม่ใช่ไปวัดไปบวชชีพราหมณ์พระเทศกันหลายองค์ แล้วชอบพูดกันอยู่นั่นไม่ชอบทำ คนชอบพูดมันก็ชอบฟังมันไม่ชอบทำกิจกรรมก็ไม่ดี จะสร้างความดีตรงไหนแล้วเรามาคุยกันมาสัมมนาอย่างนั้นหรือ ท่านจะผิดแผกแปลกไปท่านจะไม่พบของจริง ท่านจะพบของปลอมยอมใจกลับไปท่านจะมีแต่เสนียดจังไร อีกต่อไป ใจคอท่านจะเศร้าหมอง ไม่ผ่องใส ถ้ามีพระประจำใจประจำครอบครัวทั้งพระผัวพระเมียแล้ว บ้านนั้นบ้านแสนสุข บ้านสนุกให้กับลูกเรียนหนังสือมีวิชาอย่างนั้นถึงจะมีพระประจำถิ่นประจำฐานประจำบ้านประจำครอบครัวประจำตัวของเรา จะเป็นประโยชน์มิใช่น้อย ท่านจะไปแสวงหาพระอันใดขอติดตามฟังสืบไปณบัดนี้ ขอเจริญพร เจริญสุขโดยทั่วหน้ากันณบัดนี้ ท่านสาธุชนที่รักทั้งหลาย ที่ท่านขวนขวายมาที่วัดนี้ เรียนถามว่าต้องการอะไรบ้าง วัตถุประสงค์ของท่านมีอะไร อาตมาถามหลายคนแล้วตอบไม่ถูกเลยต้องการมาไปสวรรค์ ต้องการจะนั่งกรรมฐานให้ไปนิพพาน มันจะเอื้อมันจะเอื้อมสูงไป แต่ชีวิตของเราเนี่ยก็กลับกลายไปว่า ไปบวชชีพราหมณ์ แล้วก็มาอบรมกันวิทยากรเยอะหมด บรรยายกันเป็นวันเลย นั่งฟังจนตาปรือ พอฟังแล้ววิทยากรก็ไปนั่งหลับที่บนเก้าอี้อีก เลยก็นั่งฟังกันไปจนหลับจนอ่อนอกอ่อนใจท่านจะได้อะไรไหม ได้อะไรมั้งไหม เลยก็กลายเป็นคนรู้มาก คนรู้มากเดี๋ยวนี้มีแยะมาที่วัดมีแยะด็อกเตอร์ก็มากรู้มาก แต่เสียดายเสียใจไม่รู้จริง รู้ไม่จริง ขอเจริญพรท่านทั้งหลายท่านหญิงท่านชายทั้งหลายเอ่ย คนรู้จริงคือคนอย่างไรอาตมาพูดมานานแล้วมีคนใหม่มาเยอะก็ต้องพูดซ้ำซ้ำชั้นไปก่อน จะเลื่อนไปถึงมัธยมคงไม่ได้ คนรู้มากมีเยอะพูดตรงไหนรู้หมด ญาณโน้นญาณนี้รู้หมด แต่ตัวเองไม่มีแม้แต่ญาณเดียว เรียกว่าอะไรเรียกว่ารู้มาก ไม่ใช่รู้จริง รู้จริงคืออย่างไร ตอบให้พี่น้องฟัง รู้จริงต้องทำรู้จำต้องท่อง รู้แจ้งถึงจิตเห็นคิดเป็นพระ ถึงจะรู้แจ้งรู้จริงเห็นสิ่งเป็นธรรมะ มีสติสัมปชัญญะควบคุมจิตอยู่ตลอดเวลาถึงจะรู้จริง เดี๋ยวนี้ชอบพูด ชอบบรรยายกัน แล้วก็ชอบฟังตาปรือเชียว กูจะอยากรู้ไอ้นั่นกูก็อยากจะรู้ไอ้นี่มันรู้มาก แต่เสียใจเหลือเกินรู้ไม่จริงทุกสิ่งแก้ไขตัวเองไม่ได้ ปรับปรุงตัวเองไม่ได้แล้วท่านจะไปรู้อันใดเป็นสิ่งที่เป็นของจริง ขอเจริญพรญาติพี่น้องกรรมฐานมาจิ้มจิ้มจามจามสองวันกลับ โยมรู้ไม่จริง แค่ละครออกแขกยังไม่ทันเล่นก็กลับบ้านแล้วเหรอ ก็ยังไม่รู้ว่าละครมาเล่นเรื่องอะไรไปตัวไหนพระเอกไปเจอเจอพระนางเอกไหม ลบลาฆ่าฟันกันตรงไหนจะลาลงมาไหลก็ยังไม่ทราบ เพียงแต่มารู้ว่าออกแขกว่าเล่นเรื่องสังทองแล้วก็กลับบ้าน โยมจะได้อะไรว่ามาเล่นไปถึงตอนไหน ชีวิตคือละคร ละครคือชีวิต ท่านอย่า มากเกินไปว่าความรู้มาก รู้ไม่จริงหรอก คนเราก็เป็นอย่างนี้แหละหนออยากจะรู้ไอ้นั่นอยากจะรู้ไอ้นี่รู้แล้วก็ไม่ทำ เป็นกิจกรรมที่ไม่ถูกต้อง รู้แล้วไม่ทำ รู้ต้องทำ ทำถึงจะเห็นจริง มาเจริญกรรมฐานต้องการความจริงใจ ต้องการจะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนจริงไหม เป็นชายจริงไหมเป็นหญิงแท้ไหมคะ ก็ยังไม่ทราบ เราพูดทีไรเข้าข้างตัวเราเอง อ๋อฉันเป็นหญิงเป็นคนดีเป็นคนสวยเป็นคนรวย พอฝ่ายฝ่ายท่านชาย เราเป็นผู้ชายที่ดีนะ มีพูดอย่างนี้มีใครมั่งไหมที่พูดว่าเราเป็นคนชั่ว ไม่มีเลยมาที่วัดนี่มากมายก่ายกองเป็นคนดีหมดเหมือนละครชีวิต เล่นละครออกมานั่งหน้าผาก สมมตินามแทนชื่อว่าข้าพเจ้าเป็นคนดี ได้ประกอบอาชีพการงานอยู่ในอรัญญลาวป่า ข้าพเจ้าสมมตินามแทนชื่อพระมหากษัตริย์ครอบครองราชสมบัติมานานนักหนาแล้วนี่ละคร ไม่มีตัวไหนเลยที่ออกมาสมมตินามแทนชื่อว่าข้าเป็นคนชั่ว อาตมาพูดมานานแล้ว ดูตอนเล่น เล่นไปเล่นมาใครจะชั่วมันก็โผล่ออกมาใครจะดีมันก็โผล่ออกมานี่ตรงนี้นะ ท่านมาเล่นละครกันแค่กี่วัน เพราะความตื้นลึกหนาบางเนี่ยเป็นกฎแห่งกรรมอยู่ในตัวท่านมาก ครั้งอดีตชาติมาท่านสร้างเวรกรรมตามสนองท่านมามีอะไรบ้าง ท่านจะไม่ทราบเลยมาแต่ฟัง โอ้ยวัดนี้ไม่ดี ไม่มีใครมาพูดแต่วัดโน้นดีมากเขาพูดญาณ อธิบายญาณกันแม้เราไปดูญาณที่หกมาเดินจงกรมถึงขั้นที่หก อย่างนี้มีมาก แต่มันก็รู้มากไปอย่างนั้นแต่ข้ารู้จริงที่จะแก้ไขกรรม ว่าการเจริญพระกรรมฐานเจริญสติปัฏฐานสี่ของพระพุทธเจ้า ทางสายเอกนี้ไม่มีใครสน แต่เพียงแต่รู้ว่าลิเกบอกเรื่องอะไรเท่านั้นหรือ ดูเขาเล่นมันสิ แต่คนอื่นเล่นยังไงเราก็ดูรู้ว่าดีหรือชั่ว แต่ตัวเองก็ไม่รู้เลยว่าเราเล่นละครชีวิตดีหรือชั่ว เราก็ไม่รู้ตัวเลยนะ เราจะพูดเข้าข้างตัวเองเสมอ ลูกเราไปตีกับเขา เราก็ต้องเข้าข้างลูกเรา เป็นเรื่องธรรมชาติกฎธรรมดา ลูกเราไปเสียหายก็ยังเข้าข้างลูกเราว่าเป็นคุกเป็นคนดี นี่แหละมันรู้ไม่จริงอย่างนี้เข้าข้างตัวเอง ก็กลายเป็นอะไรคะ กลายเป็นมักง่ายมักดะ มรรคแปดหายไปการเจริญพระกรรมฐานต้องการเจริญมรรคแปด จะย่อใจความให้ฟังก็จะเข้าใจ มรรคแปดได้แก่ศีลสมาธิปัญญาที่เรานั่งเจริญภาวนา แล้วก็หาเหตุที่มาของกรรมคือทุกข์ เราจะพบอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ผ่านอริยสัจสี่ ทุกข์เกิดแล้ว เราก็หาเหตุของทุกข์ได้ และเราจะแก้ไขทุกข์ด้วยจุดอันนั้น ต้องแก้ให้มันถูกจุดจึงมุดจะได้ไม่ถูกเม็ด จะได้ไม่มีอุปสรรคต่อไป เกาที่มันถูกคัน ไอ้ที่ไม่คันเอาไปเกามันจะหายคันไหมนี่ขอประทานโทษขอกล่าวคำนี้ให้ท่านฟัง จึงเปรียบเทียบให้เข้าใจ ถ้าท่านมาดูละครเขาเล่นกันดีไม่ดีแต่ตัวเราก็ไม่ทราบเลยว่าเราเล่นดีไหม ละครชีวิตเราเป็นอย่างไร เล่นมานานจนเฒ่าชะแลแก่ชราไปตามๆกันแล้วเล่นเรื่องอะไร มีทั้งรักมีทั้งแค้น ไม่ใช่เรื่องพูดเล่น แน่นในสวงแล้วเป็นเรื่องหึงเรื่องหวงหนักหน่วงในหัวใจเล่นกันไปเล่นกันมาก็เรื่องนี้ทั้งนั้นเรื่องแค้นใจ เรื่องอิจฉาริษยากันเป็นการเรื่องละครชีวิตแต่เราก็ไม่สามารถจะใช้ชีวิตแก้ไขปัญหาเราได้ เราเล่นละครเข้าข้างตัวเอง มีทั้งขี้เกียจ มีทั้งขี้โกง มีทั้งขี้อิจฉา มีทั้งริษยาซึ่งกันและกันถ้าเราพบพระแล้วจะขยันหมั่นเพียรเรียนหนังสือ จะขยันหมั่นเพียรประกอบอาชีพการงานที่พบพระ ท่านจะไม่ขี้เกียจเหมือนแต่ก่อนมา จะขยันหมั่นเพียรตลอดรายการ ตัวเองก็จะขี้งก และก็กระตือรือร้นในการสร้างความดีขึ้นมา และท่านจะไม่เบียดเบียนทรัพย์สินเงินทองไม่ขี้โกงขี้เม้ม แต่ประการใดเพราะมีพระประจำจิตประจำใจแล้วมันเกิดแสงสว่าง ท่านมาแสวงหาความจริงของชีวิต ท่านมาเนี่ยต้องการอะไรอยู่ ต้องการหาความจริงต้องการอดทน เพื่อบ่มจิตให้มีสติปัญญา เพื่อต้องการจะแก้ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในอนาคตต่อไป ตรงนี้จะถูกมากที่ท่านจะมาเที่ยวเล่นกัน จะมาคุยกันในเสียงเอ็ดเสียงดังเท้าความหลังก็ทำไมเล่า พี่น้องที่รัก ไปไหนอย่าเอาปากไปเอาตาหูจมูกไปก่อน สติปัญญาก่อนนะ อย่า ไปไหนปากอย่าไวเลยใจอย่าเบา เรื่องเก่าอย่ามาลื้อฟื้นเรื่องอื่นอย่ามาคิด กิจที่ชอบทำไมไม่ทำล่ะ กิจที่ชอบควรจะทำเป็นปัจจุบันธรรมพระพุทธเจ้าให้ทำปัจจุบัน อดีตอย่ามาลื้อฟื้นเรื่องอื่นอย่าคิดกิจที่ชอบทำไมไม่ทำ อนาคตก็ไม่แน่นอนอย่าจับมั่นคันให้มันตายจะผิดหวังจะเสียใจตลอดชีวิต ชีวิตจะเป็นหมันทรัพยากรของท่านจะเป็นหมันทำมาหากินจะไม่ขึ้นผิดหวังแล้วจะเสียใจตลอดชีวิตกระทั่งตาย ไม่มีใครช่วยท่านแต่ประการใดเลย ตรงนี้เป็นจุดหมายอันนั้น เพราะฉะนั้นการเจริญกุศล พร่ำภาวนาต้องการให้มันผุด ให้มันเกิดเองที่จิตใจของท่าน ไม่ใช่เอาพระมาเทศ แล้วไปฟังวิทยากรแล้วก็เป็นคนดีเป็นไปไม่ได้แน่ เพราะขาดหลักธรรม ขาดกิจกรรมของชีวิตแล้ว ไหนเลยแล้วท่านจะเปลี่ยนพฤติกรรมของท่านได้ พฤติกรรมก็เปลี่ยนไม่ได้ภาวะก็ไม่เปลี่ยนนิสัยก็ไม่เปลี่ยน จิตใจก็คนเดิมก็หนักกว่าเก่าเข้าไปอีก นี่ตรงนี้เป็นจุดสำคัญของการปฏิบัติกรรมฐาน ไม่ใช่หมายความว่ามานั่งไปสวรรค์นิพพาน มาถวายสังฆทานฉันก็ไปสวรรค์ชั้นโน้นชั้นนี้ตามใบลานที่เทศ พระมาแต่งกันเยอะเลยนะแต่งซะเลอเลิศเลยทำบุญนิดเดียวนะไปสวรรค์ต้องเจ็ดชั้น ถวายนิดเดียวเท่านั้นน่ะไปสวรรค์ไม่ตกนรก ไม่มีความจริงเลย แล้วเดี๋ยวก็จิตใจลามกสกปรกไปทำบุทำบาป แก้ไขปัญหาไม่ได้ไหนทำทานนิดเดียวไปสวรรค์เล่า มันจะบวกลบคูณหารมันจะติดบาปหรือติดบุญ ติดคุณหรือติดโทษเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์นั้นมีความสำคัญตรงนี้อันหนึ่ง เนี่ยบางแห่งเนี่ยเขามาอบรมที่นี่การพูดกันวันยังข้ามวิทยากรเยอะหมด เดินจงกรมก็ไม่ได้นะ ทำอะไรก็ไม่ได้ ท่านจะได้ของจริงไหม เลยก็ได้ของปลอมเป็นวิปัสสนึกไป นึกเงินก็ไม่ไหลนองนึกทองไม่ไหลมาเป็นวิปัสสนึก นึกแล้วไม่ได้อย่างสมนึก เพราะไม่มีความจริงเลยเพราะทำไม่ได้ ปฏิบัติไม่ได้เลยจะได้อะไรล่ะ ขอฝากท่านชายท่านหญิงทุกท่านไว้ด้วย ข้อเท็จจริงเป็นประการใด การปฏิบัติธรรมนี้ต้องเอาไปใช้ตลอดชีวิต ต้องหาความสงบที่อาตมาพูดไว้วันก่อนแล้วเข้าวัดให้มันครบสามวัด ไม่ใช่มาวัดอภวันมานั่งเงียบชี อยู่ศาลานี้แล้วก็เป็นคนดีนะ โดยไม่ต้องปฏิบัติธรรมเลยเป็นคนดีได้อย่างไร เอาพระมาเทศสักร้อยองค์ เราก็ยังดีไม่ได้ เทศแล้วก็ฟังกันไปอย่างนั้นเองแต่ไม่ปฏิบัติตามที่เทศ เพราะไม่รู้จะปฏิบัติอย่างไร จับจุดมันไม่ได้แล้ว ชีวิตนี้คืออะไร ท่านก็ไม่ทราบเลยนะถ้าท่านจะเอาอะไรอีกแล้ว คงไม่ได้อะไรกลับไปท่านจะผิดหวังจากวัดอัมพวันไปเป็นที่น่าเสียดาย น่าเสียดายมาก บางแห่งบวชชีพราหมณ์ อาตมาไปสังเกตการ องค์นี้เปรี้ยวมาพูดแต่เช้าพอสายหน่อยพูดขม บ่ายหน่อยพูดเปรี้ยวหวานมันเค็มไม่เหมือนกัน เลยจับหลักไม่ได้เลยหลักศาสนาก็หมด ต้องยึดหลักศีลสมาธิปัญญาเป็นหลักปฏิบัติคือมรรคแปด ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นต้องยึดอริยสัจสี่เป็นข้อปฏิบัติ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มันเกิดทุกข์ตรงไหนก็แก้ตรงนั้นเหตุมันเกิดตรงไหนต้องแก้ที่เหตุ อย่าไปแก้ปลายเหตุไม่ได้ เราชอบแก้ปลายเหตุการณ์ เหมือนท่านทั้งหลายปลูกต้นไม้ก็ต้นหนึ่ง ไม่เคยรดน้ำที่ราก เอาน้ำไปรดที่ยอดให้มันออกดอกไวๆมันจะได้มีผล ออกมาให้เรากินเราใช้ นั่นเนี่ยมันผิดนะ ควรจะรดน้ำที่รากก่อน ให้รากมันดูดเข้าไปเลี้ยงยอดเลี้ยงใบ ถึงจะถูกต้อง เลยกลับใจร้อนไปรดน้ำที่ยอด เอาน้ำไปรดที่ยอดต้นไม้ แล้วมันจะออกดอกออกใบให้ได้หรือผิดจุดทีละมุดถูกเม็ด ท่านจะแก้ปัญหาชีวิตไม่ได้เลย ชอบฟัง บางคนเข้ามาที่นี่ เขาถามที่วัดนี้ปฏิบัติอะไร ปฏิบัติพื้นฐานอ๋อไม่เอาแล้วฉันจะมาต่อยาน ถามไปถามมากำหนดพองยุบให้ดูสิ กำหนดไม่ได้เลย พองยังไม่ทันหนอยุบแหละพอยุบยังไม่ทันหนอพองออกมายาก เลยพองยุบพองยุบแล้วได้อะไรฮะ ทำไม่ได้แล้วจะไปต่อยานนะ น่าเสียดายมาก จะไม่ได้อะไรจะผิดหวังไปที่น่าเสียดาย ศีลก็ไม่มีสติก็ไม่มีแล้ว สัมปชัญญะไม่มีท่านจะมีศีลได้อย่างไร ศีลาจรวัตรข้อหนึ่งเนี่ยที่เราสอนกันมาคือปฏิบัติกรรมฐาน มีสติปัฏฐานสี่ยึดเป็นหลักทางสายเอกไว้ก่อน รถสี่ล้ออย่าไปเอาเหลือแต่สองล้อ เหลือล้อเดียวรถก็วิ่งไปไม่ได้นะ ต้องมีสติปัฏฐานสี่กายานุปัสสนาข้อหนึ่งกายจะยืน กายจะเดินจะนั่ง จะนอนจะเลี้ยวซ้ายแลขวาจะคู่เหยียดเหยียดขามีสติมีศีลเข้าไปกำกับจิต ให้มีสติปัญญาในการเลื่อนเท้าก้าวไป ในอาริยบทต่างๆจะเลี้ยวซ้ายหรือจะแลขวาจะคู่เหยียดหรือเหยียดขาตั้งสติไว้ทุกอาริยบท นี่คือถึงจะศีลอยู่ประจำกายคือจัตเตพระ สัมปชัญญะแปลว่ารู้ตัวว่าเดินสวยไหม สัมปชัญญะมันจะบอกให้เรารู้ว่าเราเสียมารยาทในสังคมแล้ว สติมันก็ระลึกไว้เสมอว่าเตรียมพร้อม แต่สัมปชัญญะน่ะตัวเหมาะสม ว่าเราเอานี่ไปวางตรงนี้เรานั่งตรงนี้เหมาะสมไหม เราจะรู้ตัวของเราเองนะ นี่คือถึงจะถูกต้องในการปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ว่านั่งเห็นพระพุทธเจ้า เห็นโน่นเห็นนี่เดี๋ยวก็จะมาพูดว่า มานั่งวัดวันตั้งเจ็ดวันไม่เคยเห็นอะไรเลย ไม่ต้องการเห็นอะไรหรอก ต้องการจะเห็นกิเลสของตัวเอง ว่าตัวเองมีกิเลสเท่าไร เอาออกมานับมั้งไหม ไม่รู้ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเนี่ยมีกิเลสอย่างไร ไปรู้คนอื่นดีคนนั้นไม่ดีคนนี้พูดไม่ดี คนนั้นทำไม่ดีคนนี้ทำไม่ดีแต่ตัวเป็นอย่างไร การเจริญกรรมฐานต้องการจะรู้ตัวเอง ไม่ต้องไปดูคนอื่นเขา จึงต้องกำหนดว่าเห็นหนอเห็นด้วยปัญญาต้องดูตัวเรารู้หนอที่ลิ้นปีนั่น รู้หนอ เรามีอะไรบ้าง มีอะไรขัดข้องทางเทคนิคในชีวิตเราบ้าง ต้องดูตรงนี้นะ ไม่ใช่ไปดูคนอื่นเท่าที่จะมาสังเกตการมาหลายสิบปีแล้ว ยังไม่มีใครจะแก้ปัญหาชีวิตเลย มีแต่ไปสร้างแต่ปัญหา สร้างความวุ่นวายให้กับลูกสร้างความยุ่งเหยิงให้แก่สามีภรรยา สร้างความหายนะให้แก่บิดามารดา พ่อแม่ก็ไม่ดีสร้างความยุ่งผูกพันไว้ปัญหากับลูก ทำให้ลูกทะเลาะกันฟ้อง